กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกคนดังในวงการบันเทิง อย่างดีเจเพชรจ้า และพระเอกหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ รวมไปถึงแฟนสาวของพระเอกหนุ่มกระทิง อย่างกระปุก ในกรณี Forex ทรี ดี นั่นเองค่ะ ล่าสุดทางดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วค่ะ หลังจากที่ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกตน เนื่องจากพบว่ามีเส้นทางการเงินเกี่ยวโยงกับนายอภิรักษ์ผู้ต้องหาในคดี Forex ทรี ดี ค่ะ โดยได้โพสต์เป็นคลิปผ่าน ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งได้เขียนแคปชั่นว่าผมขอแถลงหน่อยนะครับ ก่อนจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ จากข่าวที่ออกมาหลังจากได้รับหมายเรียกก็ติดต่อเข้าไปสอบถามรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับเงิน ห้าหมื่น บาทที่มีการโอนระหว่างบัญชี จึงได้ทำการตรวจสอบและพบว่าเงินนั้นคือการจ้างในการโพสต์ภาพจากโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบแปด ทางผมมีหลักฐานสำหรับเรื่องนี้ครับ เรื่องไม่ดีหลอกเงินชาวบ้านผมไม่มีวันทำเด็ดขาด ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ ซึ่งในคลิปที่ดีเจเพชรจ้าได้โพสต์นั้นมีใจความว่าจากข่าวที่เป็นกระแสมีคนโทรมาหาเยอะมาก ในกรณีที่ ดี เอส ไอ ได้เรียกตนเข้าไปเป็นพยานในคดี Forex ทรี ดี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้หมายเรียกจริง แต่ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวพันกันได้อย่างไร เพราะว่าตนกับนายอภิรักษ์ไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยทำธุรกรรมบางอย่าง หรือหลายอย่าง หรือแชร์ลูกโซ่ และตนก็ไม่เชื่อว่าจะได้เงิน แต่เมื่อโทรไปถามก็ดันมีการโอนเงินเข้ามาระหว่างบัญชีของเจ้าตัวกับนายอภิรักษ์ ยอดเงิน ห้าหมื่น บาทเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบแปด ค่ะ ตนก็งงว่าโอนทำไม และในเวลาต่อมาตนก็ได้เข้าไปเช็คใน ไอ จี ส่วนตัว แล้วก็พบว่าเมื่อ ห้า ปีก่อนตนได้โพสต์ภาพโชว์รูมรถแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนั้นทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่ ใครอยากให้แชร์ หรือว่าจ้างไปโปรโมทตนก็รับหมดค่ะ ซึ่งดีเจเพชรจ้าก็ได้เผยอีกค่ะว่าจำได้ว่ามีลูกค้า direct มาทาง ไอ จี เพื่อให้โปรโมทเพจ เป็นการแคปภาพจากหน้า ไอ จี แล้วก็โพสต์ใน ไอ จี ของตัวเอง ด้วยค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท และมารู้ภายหลังค่ะว่าคนที่จ่ายเงินคือนายอภิรักษ์ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนติดต่อมา และเรื่องราวที่ดีเจเพชรจ้าอยากจะออกมาชี้แจงก็มีประมาณนี้ค่ะ ทั้งนี้ดีเจเพชรจ้าก็ทิ้งท้ายไว้ว่าอยากให้ทุกคนสบายใจว่าตนไม่มีส่วนร่วมชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่ หรือรู้จักและไม่ได้เกี่ยวข้อง มีแค่เงินที่จ้างโปรโมทเท่านั้นค่ะ